อาหารผักผลไม้ที่มีแคลเซียมสูงสูง บำรุงกระดูก ลดความเสี่ยงที่จะเป็นกระดูกพรุน อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนั้น เรามาฟังในคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคุณดีชีวิตมีความสุข วันนี้นะคะหลิงรวบรวมรายการอาหารนะคะ ผักผลไม้ที่มีแคลเซียมสูงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ กระดูกเปราะบางเนี่ย ใครที่มีอาการแบบเดินไปเดินเหินนะคะ แล้วรู้สึกว่ามีเสียงกรอกแกรกกรอกแกรกนะคะ หรือว่ารู้สึกว่ามีอาการแบบเจ็บปวดกระดูกนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้ที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนค่ะ และการเลือกรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ ก็จะช่วยลดอาการกระดูกพรุนได้ค่ะ และอัตราการรับประทานแคลเซียมนะคะ ก็อยู่ระหว่าง แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ซึ่งอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ ก็จะเป็นพวกนมเนยนะคะ หรือว่ากุ้งตัวเล็กนะคะ จำพวกถั่วงาดำนะคะ หรือว่าธัญพืชต่างๆ จำพวกถั่วเหลืองนะคะ เต้าหู้กะปิก็มีแคลเซียมสูงเช่นกันค่ะ แล้วผักนะคะที่มีแคลเซียมสูงนะคะ ก็จะเป็นพวกชะพู สะเดานะคะ ใบยอ ผักแพรว ดอกแคนะคะ ตำลึง ขี้เหล็ก กระถิน สโหน ถั่วพู ผักกระเฉดนะคะ ผักคะน้า ใบมะกรูดนะคะ ลูกผักชี ใบโหระพา ผิวมะกรูดนะคะ ดอกจัน มะขามฝักอ่อน อันนี้ก็เป็นส่วนของผักนะคะ ส่วนของผลไม้นะคะ ก็ยังมีจำพวกมะขามนะคะ ทุเรียน สาวรส ลูกหว้า ลูกแพร มะม่วง แอปเปิ้ล กีวี ฝรั่ง ส้ม ลูกพรุน สตรอเบอรี่ มะละกอ แอปเปิ้ล ผลไม้จำพวกนี้เป็นต้นค่ะ ถ้าหากเรานะคะ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมนะคะ บวกกับการรับประทานอาหารที่มีวิตามินเคนะคะ รวมถึงการได้รับวิตามินดีนะคะ ที่ได้จากแสงอาทิตย์นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะบำรุงกระดูกของเรานะคะ ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากใครได้ดูสาระดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ วันนี้หลิงหลิงลาไปก่อนค่ะ